สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ก็กะว่าจะไลฟ์สดนะคะ แล้วเหนื่อยแล้วพักผ่อน อืม วันนี้ก็เดินสายทำธุระทั้งวันเหนื่อย ก็บอกยกเลิกทางโรงพยาบาลพระประแดงแล้วนะคะบอกว่าเออว่าจะไม่ไปตรงนู้นและอะเอาที่ใกล้ๆเราดีกว่า เพราะว่าถ้าผ่าตัดเสร็จแล้วมันต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอีก อืม เสียเวลาเราอีกส้มก็เลยเออขอบอกยกเลิกทางเขาแล้วก็ จะ ไอ้นี่จะมารักษาแถวแถวเราเอา พอสอบถามเรียบร้อยแล้วที่สกลนครก็มี ผ่าตัดแบบนี้แล้วก็ศัลยกรรมตกแต่งให้ด้วยอะไรทำนองนี้ ค่ะใครท่านใดสนใจนะคะ กางเกงเนาะเนี่ยคือกางเกงจากร้านส้มนะคะ มีพี่สาวคนนึง <coughs> โอ้ยแมงเข้าปากค่ะขอโทษค่ะ แกเหมาไอแกซื้อผ้าถุงร้านส้ม แล้วก็แกก็ไปให้ พี่ ที่ เขารับตัดเสื้อผ้าแถวบ้านส้มนะคะ เออ เนี่ยนะคะ ตัดเขา พี่เขาจะไปให้เป็นของขวัญวันสงกรานต์ให้คนแก่คนเฒ่า เนี่ย ท่านใดสนใจนะคะ ทักส้มได้เลยนะคะ ตัดตัวละห้าสิบบาทนะ เออ คือ ส้มส้มไม่คิดไม่คิดค่าตัดไม่คิดนู่นไม่คิดนี่ค่ะ คือส้มจะคิดแต่แค่ผ้าค่าผ้าถุงส้ม อืม ค่าตัดให้พวกพี่จ่ายเอง เนาะ เนี่ยแหละค่ะ ผ้าถุง ก็เหลืออีกอยู่แปดตัว เนี่ย ทำให้มีสายก็ได้นี่ฝีมือแกดีนะคะ เพราะว่าแกเป็นแกเคยทำงานโรงงานตรงไอ้ ไอ้โรงงานเย็บผ้า โรงงานเย็บไอ้เสื้ออะไรอย่างเงี้ย ส่งนอก ฝีมือแกดี แล้วแกเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้กี่ปีนะ เออ กลับมาเลี้ยงหลาน เนี่ย ชุบชับชุบชับเวลาแกเย็บอะ ท่านใดสนใจสั่งได้เลยนะคะ ผ้าถุงส้มก็คือเหลือนะคะ เนาะคือไม่มีเวลาไอ้นี่ค่ะเพราะโทรศัพท์อะถ้าสมมุติว่า ไลฟ์ตอนกลางวันร้อน มันร้อนร้อนแล้วมันจะปิดโดยอัตโนมัติ เนี่ยผ้าถุงก็มีนะคะ เนี่ยป้าหวานค่ะป้าหวานส้มก็ยังเหลือนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจมาแล้วมาอุดหนุนส้มหน่อยแล้วเนี่ยห่อละแปดสิบบาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ มันหนึบส้มก็เหลืออยู่ประมาณสี่ถุงนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ทักไลน์ส้มมาได้เลยนะคะ เออ ส้มมีเบอร์ไลน์ใหม่แล้วนะคะ ให้ส่งไลน์มาทางเบอร์ศูนย์ เก้า เดี๋ยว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 ส้มจะปัก ปักหมุดไว้ให้นะคะ เขียนเบอร์ไว้ให้ที่ ไอหัวข้อมันนะเนาะเพราะว่าเครื่องนี้น่ะ มันจะเหมือนแบบบอกไม่ถูกอะถ้ามันร้อนมันไม่อ่านอะไรเลยอะ คือส้มจะกดเข้าไปดูไม่ได้ อืม แล้วส้มก็เลยแบบว่า เอาเครื่องนั้นไปทำลาย ไปทำลายใหม่ ก็เดี๋ยวว่า เออ จะว่ามาแจ้งให้พี่ๆ เอฟ ซี นี่ค่ะ ยังเหลืออยู่นะคะ กระเป๋ากระจุดก็มีนะคะ เนี่ยเบอร์สี่เอาออกแล้วค่ะ เพราะว่ามีพี่เขาจองไว้แล้วเนาะ ก็เหลือหก ห้า แล้วก็สาม เนี่ย พอดีไปธุระมาก็ซื้อหลอดไฟมาค่ะ สว่างจ้าเลยทีเนี้ย ซื้อมาสองหลอด เพราะว่าไฟมันเสีย แล้วทีนี้เราก็สามารถแบบว่าออกมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรอยู่แถวข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่จะพยายามไม่มองไปแถวมืดๆ ถ้าพูดไปเนาะ เนี่ย ตรงนู้นนะคะ เป็นบ้านของพี่ชายส้มที่แกเสียนะคะ แกก็สั่งส้มบอกให้ ไปดูต้นขนุน แล้วก็กล้วยตีนเต่า ที่เอามานึ่งกินนู่นนี่นั่น แล้วก็มะม่วง แล้วก็ผลไม้สารพัดอย่างเงี้ย แกก็เหมือน อยากจะบอกว่า เสียดาย อืม ช่วยไปดูหน่อยสิ ไปเก็บมากินดีกว่ามันร่วง เนี่ย นี่แหละส้มถึงกลัวค่ะ กลัว แต่ก่อนไม่เคยคิดอยากจะไปผ่าตัด ไม่เคยคิดอยากจะรักษา พอ พอมันเกิดจาก กับญาติเราอย่างเงี้ย เนาะ แล้วส้มก็เออ อย่างน้อยๆก็แบบว่าเออแบบให้หมอตรวจนู่นนี่นั่นให้มันเสร็จสรรพและให้ คือถึงมันจะนาน ถึงมันจะนานก็ตาม เขาจะรักษาแบบวิธีใดก็ตาม ส้มก็จะรักษาตรงนั้น แต่ถ้าฉีดยาส้มจะไม่ขอฉีด เพราะส้มเคยฉีดแล้ว ยิ่งฉีดยิ่งโต โคตรเจ็บเลย ไม่รู้ยาอะไรเหมือนมันเข้า เหมือน เหมือน เหมือนเข้าไปกัดเนื้อก้อนเนื้อนะคะ อืม นี่แหละค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักไลน์ส้มมาได้เลยนะคะ บอกว่าเออ อยากตัดแบบนี้ อยากตัดแบบนู้นเนาะ เอาลายแบบนั้น ลายแบบนี้ แต่ ย้ำนะคะ ว่าออกค่าตัดเองนะคะ ตัวละห้าสิบบาทเนาะ คือผ้าถุง ผ้าถุงนี่คือ ส้มไม่คิดค่าอะไรนะคะ คือคิดแต่ค่าผ้าถุง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วที่เหลือก็ให้พี่ๆจ่ายแค่ค่าตัด เองนะคะ ตัวละห้าสิบบาทค่ะ เนี่ย ใส่ยางยืดแบบผัวยางยืดแบบไอ้นี่เลยนะคะ แบบดีอยู่ เนี่ยค่ะ ผ้าถุง ผ้าถุงก็เหลือแบบ แบบ แบบเท่าที่เห็นนี่นะคะ แต่ว่าก็เหลือเยอะค่ะ ผ้าถุงออกน้อย ออกน้อยมาก อืม รอบวยทั้งรอบวยบวยก็ยังไม่มา อืมเขาบอกว่ามาแล้วแต่ว่ามาแล้วไม่เห็นบ้านบ้านไม่เห็นไอ้ส้มไม่รับสาย ก็เลยไม่ได้เอาไว้ เนี่ยค่ะผ้าถุงนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ทัก ได้เลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทพร้อมส่งเนาะแล้วก็ปลาหวานถุงละแปดสิบบาทพร้อมส่งนะคะมันหนุบมันหนึบเหลืออยู่สี่ถุงนะคะ เนี่ยค่ะ มันหนึบเหลืออยู่สี่ถุง แล้วก็ส้มก็สั่งของมาอีกแล้วแล้วก็บวยยี่สิบสี่ถุงแล้วก็ ไอ ปลาเส้น อืม ไม่มีเวลาคือเราไม่มีรถไปไอในเมืองก็เลยไปซื้อที่ร้านที่ในเมืองไม่ได้ก็เลยสั่งแบบนี้มันเลยช้า อืมถ้าจะเอาลงเอามาทีเดียวตุบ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  เราก็ยิ่งหยุดหยุดขาดขาดหายหายไม่มีเวลาไลฟ์สดเดี๋ยวก็วิ่งไปนั่นเดี๋ยวก็วิ่งไปนี่ จับปลาหลายมือเกินค่ะคือทำงาน ทำไม่ทำงานหน้าเดียวทำงานหลายหน้า เนี่ยค่ะกระเป๋าก็ยังเหลือนะคะกระเป๋าเนาะอืม คือส้มสั่งสั่งจากร้านจนแบบรู้จักพวกเขานู่นนี่นั่นอันกระจูดนี่ก็คือกับเพื่อนส้มนะคะเขาอยู่โคราชแต่แฟนเขาเป็นคนใต้ เขาเป็นคนเอากระเอาเอากระจูดมาสานเองกระจูดแห้งน่ะมาสานเอง เนี่ย เบอร์สี่มีคนจองแล้วนะคะท่านใดสนใจทักได้เลยนะคะกระเป๋าสามร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งนะคะเนาะผ้าถุงนะคะ ตามนี้เลยค่ะผ้าถุงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทพร้อมส่งนะคะปลาหวานแปดสิบบาทพร้อมส่งเนาะ มันหนึบ มันหนึบโอ้ย ส้มก็ขายเหมือนเดิมค่ะร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพร้อมส่ง ขายไปก่อนล็อตนี้เพราะว่าเราไม่เห็นกำไร อืม แล้วถ้ามันเหลือยังไงก็ ถ้าเราคิดว่าถ้าเราได้กำไรจากตัวอื่นแล้วแกะกินค่ะเนี่ย เหลือสี่ถุงค่ะนะเหมาให้หน่อยเร็ว เนี่ยค่ะ ดำดงก็มีนะคะดำดงนี่ แต่ว่าคงจะไม่ไอ้นี่แล้วค่ะเพราะว่า เนี่ย ส้มไปทำเกาะไอเนี่ยเกาะอะไรเนี่ยมันก็ไอขาดตรงไอสายดำดงอะค่ะ เนี่ย เนี่ยผ้าถุง ผ้าถุง แล้วก็ไปตัดแบบกางเกงแต่ส้มแต่ส้มไม่ให้เขาใส่ไอสาย สายไอ้นี่เอวนะคะ สายลูดเอวอะเออ เนี่ยผ้าถุงก็เหลือเหลือเหลือเยอะอยู่ค่ะผ้าถุงสีสวยสดนะคะถ้าท่านใดเป็นถามว่าผ้าถุงคนแก่มีไหมคือล็อตนี้ส้มไม่ได้สั่งผ้าถุงคนแก่มาเนาะแล้วสลงเขาก็คือ คือสั่งมาสองรอบก็คือ คนเหมาไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวส้มสั่งอีกเนี่ย ก็เหลือผ้าถุงเนี่ยแหละค่ะนี่ อันนี้คือลายของวัยรุ่นนะคะ เนี่ย ก็ ท่านใดสนใจ ลายไหนผืนไหนสีอะไรนะคะ สามารถแบบว่า ทักลายส้มมาแล้วก็ให้ส้มไอ้นี่ให้ดูก็ได้นะคะ เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ